ครับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยโดยอาจารย์ธิดาครับ อาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยต่อเนื่องกันจากช่วงแรกเกี่ยวกับเรื่องประเด็นปัญหาความขัดแย้งอันเกิดจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเรายังค้างกันอยู่ในประเด็นที่ 3 ในปัญหาดังกล่าวครับอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์
ค่ะ ก็ประเด็นที่3นะก็คือเมื่อกี้ประเด็นที่1ที่2ความจริงสาระสำคัญ
ครับ
ที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่
ครับ
และที่ส่วนของ ฝั่งตุลาการรัฐไม่ใช่ตุลาการรัฐธรรมนูญคือเขาวินิจฉัยไปเสร็จแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่ฝั่งอำนาจนิติบัญญัติกับรัฐบาล
ครับ
แล้วฝั่งประชาชน จะเอายังไง จะหาทางออกยังไงนะทีนี้มาพูดต่อเป็นประเด็นที่3เพราะไหนๆเราพูดแล้ว
อืมครับ ครับ ครับอาจารย์
นะฮะก็พูดเลยประเด็นที่3ที่มองว่าจะเป็นการล้มล้างการกระทำผู้ถูกร้องเป็นการล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะ หรือไม่หมายถึงหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติในรัฐธรรมนูญนี้
ครับ
ฟังประโยคนี้ทีไรแล้วก็ ของขึ้นทุกทีตอนทำรัฐประหารไม่เห็นมี ผู้ทรงคุณวุฒิอะไร คำว่าโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปอ่ะ
ครับ
ถามหน่อยนะไอ้ที่ตอนที่เอารถถังออกมาวิธีการซึ่งเทพทำกันหรือเปล่านะไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืมอืม ครับ
นะหรือไม่หมายถึงว่า ประเด็นที่3เป็นการว่าการกระทำผู้ถูกร้อง
ครับผม
เป็นการล้มล้างการปกครอง หรือเพื่อให้ได้อำนาจ โดยวิธีการอื่นๆนะ
วิธี อื่น
ตามมาตรา 68 หรือไม่พิจารณา อาจารย์จะให้สังเกตคำว่าเจตนารมณ์ใหม่แล้ว
ครับอาจารย์
การแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา
ครับ
291 มีเจตนารมณ์เพื่อต้องการ
ครับ
ให้มีวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญขึ้นเป็นรายมาตรา
ครับ
รายมาตรานะเพื่อปฏิรูปการเมืองและปรับปรุงโครงสร้างการเมืองขึ้นใหม่ ให้มีเสถียรภาพ และประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนี่เป็นการตีความนะ
เจตนารมณ์อีกแล้ว
เจตนาหมดแล้วว่าให้แก้ไข
ครับ
ได้เฉพาะเป็นรายมาตรา
รายมาตรา ครับ
ตอนพูดถึงประเด็นที่2บอกว่า
ครับ
พูดถึงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
ครับ
แปลว่า ถ้า ถ้าคุณจะแก้อย่างนั้น คุณต้องไปลงประชามติ
ครับ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นคำวินิจฉัยหรือคำแนะนำเพราะตอนแรกเนี่ยใช้คำว่าควรจะ
ครับ
แต่ในนี้มาใส่เป็นอยู่ในคำวินิจฉัย
ครับ
นะฮะซึ่ง ฝ่ายกฎหมายคงต้องไปตีความนะแต่หมายความว่าถ้าคุณจะแก้แบบนั้นน่ะ
ครับผม
ความหมายนะคุณต้องไปลงประชามติก่อน
ครับ
หรือไม่เช่นนั้นคุณก็ต้องแก้เป็นรายมาตรา
ครับ
อันนั้นตอนพูดในประเด็นที่สอง
ประเด็นที่สอง ครับอาจารย์
พอมาประเด็นที่สามพูดเจตนารมณ์พูด ดูมันขัดแย้งกันนะ
ครับ
บอกว่าเจตนารมณ์ของ291เนี่ย เดิมที่เราตั้งคำถามว่าให้แก้ทั้งฉบับหรือไม่ใช่ไหมอันนั้นคืออยู่ในประเด็นที่สอง
ครับอาจารย์ ที่สองครับ
แล้วมองไม่เห็นมันมีเขียนตรงไหนว่าให้แก้มากหรือน้อย
ครับ
ไม่ให้แก้ครั้งละเกิน10มาตราก็ไม่มี
ไม่มีกำหนดเอาไว้ในมาตร
หรือแก้กี่ครั้งก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้บอกว่า
ครับ
จงแก้ได้อย่างน้อยเพียงแค่2ครั้งใน1ปี2มาตราใน1ปีไม่มีแก้มากเท่าไหร่แก้บ่อยเท่าไหร่ก็ไม่มี
ครับ ครับ
นะแต่ท่านตีความถึงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญถูกไหมคะแต่พอมาประเด็นที่3ท่านพูดถึง
ครับครับ
เจตนารมณ์ ก็บอกว่า กลายเป็นว่า เป็นรายมาตรา
เป็นรายมาตรา
นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ขัดแย้ง
ขัดแย้งกันระหว่าง
กับ ตอนที่
ประเด็นที่สองและประเด็นที่สาม
ประเด็นที่ 2กับประเด็นที่
ครับ
3นะประเด็นที่2คือประเด็นที่2จะทำก็ได้ แต่ว่า
ไปทำประชามติเสียก่อน
ไปทำประชามติเสียก่อน
แต่ประเด็นที่สามกลับบอกว่าให้แก้ไขเป็นรายมาตรา
เป็นรายมาตรา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ คิดว่า อันนี้เป็นการตีความ
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ครั้งที่แรกตีความว่าแก้ทั้งฉบับไม่ได้
ครับ
พอประเด็นที่3ก็ตีความใหม่ว่า ต้องแก้เป็นรายมาตรา
ครับ
ต้องแก้เป็นรายมาตรา เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่า ประเด็นที่3และประเด็นที่4ไม่ได้วินิจฉัยว่า
ครับ
กระทำการล้มล้าง
ครับ
แต่ว่ามันมีคำวินิจฉัยที่เป็นเชิงเสนอแนะ
ครับ
ว่า รู้ไว้เสียด้วยว่าเจตนารมณ์ของ291นั้นให้แก้เป็นรายมาตรา มันกลายเป็นอย่างนั้นนะมันกลายเป็นอย่างนั้นคือได้มา งอกมาใหม่
ครับ
นะ
เพิ่ม
ถึงแม้จะมีวินิจฉัยว่าเอาละไม่ได้เป็นการล้มล้างก็ตามเพราะว่าเรื่องยังไม่เกิดขึ้น
ครับ
นะฮะ ในนี้ใช้คำว่า สรุปว่า ข้อเท็จจริงยังรับฟังไม่ได้ ว่าการกระทำผู้ถูกร้องทั้ง6เป็นการล้มล้างการปกครอง อันมีระบอบประชาธิปไตย หรือเพื่อให้ได้มา ข้อกล่าวอ้างทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์หรือเป็นความห่วงใยนี่หน้าสุดท้ายนะฮะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
ที่เกิดขึ้นยังไม่พอฟังได้ว่าเป็นการล้มล้าง นะ ความจริงแล้วเนี่ย ถ้ามีแต่เฉพาะ ทั้งหมดนี้นะเฉพาะพารากราฟสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มันน่าจะโอเคนะ
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าโอเคอาจจะมาตรา68บอกว่ามีสิทธิ์รับ
มีสิทธิ์รับ
แล้วก็ยงมาตอนสุดท้ายพิจารณาแล้วว่าการกระทำผู้ถูกร้องทั้ง6นะยังฟังไม่ได้ว่าเป็นการล้มล้าง
ดูดีนะครับ
การปกครองตามระบอบประชา
ครับ
นั่นแหละมันตรงไปตรงมานะฮะแต่ที่อารัมภบทหรือมาเนี่ย
ครับ อืม
ไม่รู้เป็นคำวินิจฉัย
หรือข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำ
แต่ว่ามันเป็นคำลักษณะว่าเป็นตีความเจตนารมณ์
ครับ
บ่งถึง วิธีคิดว่า คิดเอาว่ามาตราเหล่านี้ มีวัตถุประสงค์อย่างไร
เป็นลักษณะการขีดเส้น
อาจารย์ว่าต่อไปนี่
ครับ
รัฐธรรมนูญไม่ต้องเขียนไว้ด้วยเหรอ รัฐธรรมนูญมาตรานี้มีเจตนารมณ์ หรือจุดมุ่งหมายอย่างนี้แล้วต่อไปถึงเขียนรายละเอียด
ครับ อืม
เอ้าก็มันไม่มีอ่ะเจตนารมณ์อ่ะใช่ไหมเพราะว่าเจตนารมณ์
ครับ ครับ ครับ
ที่มันไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญมันเป็นการ ตีความ
ตีความครับ
เอา เพราะฉะนั้นในที่นี้นะพารากราฟสุดท้าย
ครับ
นะพารากราฟจึงให้ยกคำร้อง จึงไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยในประเด็นที่4อีกต่อไป
ครับ
ประเด็นที่4ก็เป็นประเด็นล้มล้างใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
เป็นประเด็นล้มล้าง เพราะฉะนั้นถ้าดูทั้งหมด นี้ นี่คือพูดในประเด็นกฎหมาย
ครับอาจารย์
แต่ขอพูดในประเด็นการเมือง
ครับ
ในประเด็นการเมืองแสดงให้เห็นว่า ปีกฝั่งที่เป็นจารีตนิยมสุดขั้ว
ครับ
ส่งคำร้องมาคุณดูสิชื่ออะไรพลเอกสมเจตบุญถนอม นายวันธงชัยชำนาญกิจนายวิรัตกัลยาสิริวิรัตนี่พรรคประชาธิปัตย์
ครับอาจารย์
พลเอกสมเจตก็ไม่ต้องบอกว่าเป็นใครนะ
ครับผม
นายวรินทร์เทียมจรัสบวรยสินธรคือ คนเหล่านี้ เราอาจจะให้เห็นแนวคิดว่าเป็นพวกจารีตนิยม
ครับอาจารย์
สุดโต่ง
ครับ
เป็นตัวแทนกลุ่มจารีตนิยมสุดโต่ง
ครับ
ที่อ้างตัวเอง ว่าเป็นผู้พิทักษ์
ครับ
สถาบันผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่
อืมครับ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญนี้ พวกเขาช่วยกันทำ มาจากปากกระบอกปืนทำให้คิดถึงคำพูดของคุณเต่านาที่อยู่ใน
ครับ
หน้าปก มติชนสุดสัปดาห์นี้ว่า
อืม
รักที่สุดคือในหลวงห่วงที่สุดคือคนรักในหลวงจนเสียสติ
ครับ
<laughs> จนเสียสติอันนี้นี่คุณเต่านาไปดูหน้าปกมติชนสุดสัปดาห์
ครับผม
นะฮะก็รู้สึกว่าในเว็บก็ฮือฮากันเพราะว่าเป็นประโยคที่โดนใจ
ครับ ครับ
โดนใจหลายคนทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าพวกนี้เสียสติหรือเปล่านะแต่ว่าก็ยื่นมาแล้ว
ครับผม ครับผม
นะเพื่อที่เพราะเขาเห็นว่า ในรัฐสภานั้นประชาธิปัตย์ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
อำนาจนิติบัญญัติกำลังเดินหน้า
ครับ
ในการที่จะขอแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฮะตามที่เคยทำ
ครับ
แบบ ที่มาของรัฐธรรมนูญ 40 โดยแก้
ครับ
211 ถูกไหมฮะทำแบบที่ขนบที่เคยทำมาและที่ทุกคนยอมรับก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าพวกบ้าพวกนี้
ครับ
นะคนเหล่านี้คือต้องใช้คำว่าบ้า
ครับ
นะฮะพวกกลุ่มที่เกือบจะเสียสติเหล่านี้เนี่ย
อืมครับ
นะฮะหรือเสียไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ยที่จะมายื่นอย่างนี้นะฮะแล้วความจริงมีคุณจำลองด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ เป็นวิธีคิดของกลุ่มจารีตนิยมสุดขั้ว
ครับ
แล้วตุลาการรัฐธรรมนูญซึ่งขณะนี้เรายังสงสัยว่ามีอำนาจหรือเปล่า
อืม
เพราะตามที่เราได้คุยกัน
ครับ
ก็คือว่า ตุลาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าตามมาตรา300กับมาตรา216วรรคสุดท้าย
ครับผม ครับผม
บอกให้ชัดเจนเลยใช่ไหมว่า ศาลรัฐธรรมนูญต้องร่างพระราชบัญญัติ
วิธีพิจารณา
วิธีพิจารณาอะไรอ่ะ เดี๋ยวภาษาที่เรียกว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับผม
นะ อันนี้มีทั้งมาตรา216วรรคท้าย กับมาตรา300วรรคท้าย ก็ระบุนะฮะ ว่า ทั้งนี้ในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจออกข้อกำหนด เกี่ยวกับวิธีพิจารณารู้สึกเราเตรียมมาข้อกำหนดเยอะแยะเลยนะ
ครับอาจารย์
และการทำวินิจฉัยได้แต่ทั้งนี้ต้องตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน1 ปี
หนึ่งปี
นับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 2550 แล้วรัฐธรรมนูญ 250 ประกาศในวันที่ 24 สิงหา 2550 อุ้ย แถวๆช่วงนี้พอดีเลย
พอดีเลย
เอ้ย นี่สิงหา
24 สิงหาครับผม
ถูกนะฮะ
ถูกครับ
ก็ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆกันนี้นี่ก็ครบ นะฮะแต่ ประกาศใช้เมื่อ 50 นะ
ครับ
ตอนนี้
55
55 ก็แปลว่าครบ 5 ปีถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ครบ 5 ปี 5 ปีแล้วตอนนี้เขายังไม่มีเลย
ครับ
นะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย อะไรวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วจะทำยังไงนี่ตั้ง5 ปีแล้วแต่ในรัฐธรรมนูญเขาเขียนว่า1 ปี
1 ปีครับ
ไอ้รัฐธรรมนูญนี้มันประกาศ50
ครับผม ก็จะ
51
51สิงหา 51ต้องมีแล้ว
ถูกต้อง แล้วนี่มันสิงหา
ครับ
55สิงหา55ครบ5 ปี
ครับ
แล้วท่านสบายดีอยู่หรือเปล่าถามว่า มันแปลกๆนะประเทศนี้ตอนนี้ต้องขอตั้งข้อสงสัย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นที่นปช.ยื่นถอดถอนนั้นยิ่งมีเหตุผลจำนวนมากเลย
ยิ่ง ครับ
นะฮะ เพราะว่า ข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญก็คือหมายความว่า ในระหว่างนี้ก็ให้เขียนข้อกำหนดเอง
ครับผม
ถูกไหมฮะให้ใช้ข้อกำหนด ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญฉบับคมช.
ครับผม
ถูกไหมฮะหมายความว่ารัฐธรรมนูญฉบับคมช.บอกว่า ให้ใช้ข้อกำหนดถ้ามิฉะนั้นคุณต้องไปใช้มาตรา35
ครับ
3แล้วก็ มาตรา35วรรค2วรรค3นะฮะวรรค4นะฮะต้องใช้ไป แล้วก็ให้มีข้อกำหนดรู้สึกเรามีเตรียมมาใช่ไหมฮะ
ครับอาจารย์เป็น
ใน นี้ก็จะเห็นว่าเป็นข้อกำหนด ของศาลรัฐธรรมนูญ ตาม มาตรา300วรรค1 แล้วก็
ครับ
อาศัยความในมาตรา300วรรค5กำหนดวิธีพิจารณาและคำวินิจฉัยแต่นี่มันไม่ใช่พรบ
ไม่ใช่พรบ
ไม่ใช่พรบประกอบ
ครับผม
แล้วอยู่ยังไงนี่งงมากเลยนะงงมากเพราะนั้นนี่ก็คือเราก็มีข้อสงสัย
จะ ครับถึง
ใน
อำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ ใช่แล้วเราก็สงสัยว่าท่านยังไงท่านใช้เจตนารมณ์เยอะไปหมดเลย
ครับ
ท่านตีความด้วยความห่วงใย
ครับ
ตีความการใช้ให้ มีอำนาจหรือเปล่าในมาตรา
ครับก็เป็นข้อสงสัยในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
68นะฮะ ตั้งข้อสังเกตดีกว่า
ครับผม
ตั้งข้อสังเกตดีกว่าเราตั้งข้อสังเกตว่า มีการใช้คำว่าการตีความโดยใช้เจตนารมณ์
ครับ
มันไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
แต่เป็นการตีความถึงห่วงใย ประหนึ่งว่าตุลาการรัฐธรรมนูญ คิดว่า นี่จะเป็นด่านสำคัญที่สุด ที่จะพิทักษ์ประเทศนี้
ครับ
เพราะมิฉะนั้นไอ้พวก ผู้แทนราษฎรหรืออำนาจนิติบัญญัติมันจะจัดการประเทศนี้จนป่นปี้คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ
ครับ
นะคล้ายๆอย่างนั้น วันนั้นอาจารย์ได้เจอเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญในคดีคุณจตุพรอาจารย์ก็ถามเข้าไปอย่างนี้เหมือนกันนะ
ครับอาจารย์
เอ๊ะพวกคุณคิดยังไง
ครับ
พวกคุณคิดว่า ถ้าไม่มีพวกคุณ พวกนี้มันจะทำประเทศไทยป่นปี้หรือไง
ครับ
แล้วทำไมถึงต้องมาถอดถอน
ครับ
จตุพร มันคนละคดีกันนี่เขาคดีก่อการร้าย
ครับผม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็นั่งคุยกันเขาอึ้งนะ เขาอึ้งอาจารย์ถามว่าคุณคิดว่าพวกคุณคือใคร
ครับ
คุณคิดว่าพวกคุณคือใครพวกคุณเท่านั้นที่รักประเทศไทยเหรอ แล้วก็ที่คุณทำทุกอย่างได้โดยที่มันไม่ได้อยู่ในกฎหมายหรืออะไรก็ตามเนี่ย พวกคุณคิดว่าคุณชอบทำ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีพวกคุณถ้าคุณไม่ทำประเทศนี้มันต้องหายนะแน่ๆประมาณนั้นน่ะก็เลยยอมให้ถูกด่า
ครับผม ครับ
ทำผิด ถามว่าพวกคุณคิดได้ยังไง
อืม
ว่าคุณเท่านั้นเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องขอโทษนะที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับผม
เขาอึ้งนะ เขาอึ้ง คุณรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของประเทศ
ประชาชนใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละ
ครับ
เราก็คือตั้งคำถามเขา
ครับอ๋อ
<laughs> นะอาจารย์ตั้งคำถามเขาอย่างนี้เลยคุณรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของประเทศ
แล้ว ครับ ครับ
ทำไมคุณไม่ให้ประชาชน
ครับ
นี่ก็ขอตั้งคำถามไปอย่างนี้เหมือนกันนะเพราะว่า เรามีข้อสงสัย ในอำนาจหน้าที่ ในวิธีคิด
ครับ
เพราะนั้นเมื่อกี้เรากลับมาว่ากลุ่มจารีตนิยมสุด ส่งคำร้อง
ครับ
แล้วตุลาการรัฐธรรมนูญ ก็ใช้วิธีว่ายื่นมาเลย
ครับ
ยื่นมาเพื่อที่ยับยั้ง ทีนี้ ทางรัฐสภา
ครับอาจารย์
พูดตรงๆว่าเขาใช้วิธีถอย
ครับ
แต่การถอยครั้งนี้รัฐสภาก็ถูกโจมตี
ครับ
ตุลาการรัฐธรรมนูญก็ถูกโจมตี
ครับ
ทั้งหมดถูกโจมตีอยู่บนพื้นฐานที่แปลกมากเลยประชาชนโจมตีว่าทำไมพวกคุณไม่มีหลักการ
อืม
ประเทศไทยมันเป็นไปได้ยังไงประชาชนตาสีตาสามาบอกว่า ตุลาการรัฐธรรมนูญหนึ่งรัฐสภาผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเนี่ยพวกคุณไม่มีหลักการทำไมคุณไม่ทำงานตามอำนาจหน้าที่คุณ
ครับ
ทำไมนิติบัญญัติคุณไม่รักษาอำนาจคุณคุณไปนั่งให้เขาสับโขกอ่ะ
ครับให้เขาจูง
คุณเป็นประธานรัฐสภาแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตุลาการนั่นคุณเป็นอะไรทำไมคุณถึงเหาะเหินเกินลงกา
ครับ
ทำไมคุณถึงก้าวข้ามมาเขาบอกก็ผมเป็นห่วงประเทศนี่
อืม
ผมกลัวว่าประเทศนี้เนี่ยนะถ้าปล่อยไปนะไอ้พวกนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
เอาล่ะ ผมลงโทษพวกคุณเอาแค่ว่านะก็คือผมไม่ลงโทษว่าให้ยุบพรรค ดีเท่าไหร่แล้วนะเอ๊ะพูดอย่างนี้มันน่าเกลียดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าต้องขออภัยก็คือนี่กำลังแปล
อืม ครับผม ครับ
นะฮะกำลังแปลความหมายว่าประชาชนคิดอย่างนั้นจริงๆก็ขอบคุณประชาชนก็ดีใจ
ครับ
ว่าไม่มีการยุบพรรคแต่คำถามว่าประชาชนตั้งข้อสงสัย ต่อปัญหาหลักการประชาธิปไตย
ครับ
แล้วทางออกประชาชนจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตาสีตาสานั่งมองด้วยความงุนงง ว่านิติบัญญัติ รัฐสภาเนี่ย
ครับ
กับ ตุลาการเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่
อืม
ทำไมทำอย่างนี้
ครับ
ถ้าพูดตรงๆนะ รัฐสภาหรืออำนาจนิติบัญญัติถ้าคุณไม่สามารถ ที่จะ รักษา
อำนาจของตนเอาไว้
อำนาจของตัวเองไว้ได้
ครับ
ก็อย่าอยู่เลย
อืม
ไม่รู้นะนี่อาจารย์พูดตามหลักการไม่ได้โกรธเกลียดนะแล้วเข้าใจด้วย
ครับ
ว่าพวกเขาไม่อยากมีเรื่อง
ครับ
ไม่อยากมีเรื่องแต่ว่า ในทางการเมืองนั้นคุณต้องอยู่กับหลักการ แล้วคุณต้องมีคำอธิบาย
ครับ
ตอนนี้เราเข้าใจอยู่นะว่าอยากจะ ประคับประคองแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ต้องฝากเอาไว้ว่า
ครับ
คุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณต้องไม่เสียหลักการ คำถามว่า ทำไมนปช.ที่แล้วมาบอกว่าให้เดินหน้าไปเลย วาระสาม
ครับ
ไม่ใช่เพราะเราเป็น hardcore
ครับ
หลายคนบอกว่านี่พวก hardcore ไม่ใช่ แต่เรายืนอยู่บนหลักการว่า ในเมื่อคุณมาวาระหนึ่งวาระสอง คุณต้องเดินวาระสาม
ครับผม
ตามหลักการแต่คุณไม่เดินเพราะว่า ทางตุลาการมาบอกอันนั้นเขาเรียกว่าไม่ใช่ใช้ ไม่ใช่ใช้ประเด็นทางกฎหมายไม่ได้ใช้ประเด็นทางอำนาจแต่เป็นวิธีคิดทำแบบชาวบ้าน
ครับผม
ชาวบ้านก็คือเขาทักเอาไว้แล้วชาวบ้านเนี่ยมาชี้หน้าบอกว่าเอ้ยพวกคุณทำแบบชาวบ้านไม่ได้นะพวกคุณเป็นรัฐสภาพวกคุณเป็นตุลาการคุณต้องทำแบบ
มีหลักการ
มีหลักการมันจึงเป็นเรื่องตลกผิดฝาผิดตัวเสร็จแล้วก็มาบอกว่าถ้าเดินหน้าต่อเป็นพวก hardcore
ครับ
ปกติพวก hardcore นี่ไม่ใช่พวกหลักการนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าคุณมาบอกว่าเดินหน้าต่อเป็น hardcore เนี่ยนะอาจารย์ว่าไม่ถูกนปชเนี่ยโดยเฉพาะ
ครับ
ยุคของอาจารย์ธิดาเนี่ย ไม่ใช่ hardcore นะแต่เขาเรียกว่า
ครับ
มันต้องมีคอสักหน่อย <laughs> คือต้องยึดหลักการไม่ใช่
ครับผม
ยึดเรื่องของบุคคลไม่ได้ยึดเรื่องผลประโยชน์
ครับผม ครับ
แต่เราเข้าใจ แล้วเราก็ยัง บอกให้ประชาชน รอ ว่า ขอพูดเป็น รู้สึกเวลาจะเหลือน้อยนะก็อยากจะพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
ครับผม
ไปทางไหนนะทาง บอกทางรัฐสภาไว้คุณก็เจอหลุมเท่านั้นแหละ
ครับ อืม
คุณเดินหน้าวาระสามคุณก็เจอหลุม
ครับผม
คุณไปทำประชามติคุณก็เจอหลุมที่อาจารย์บอกมาแล้วเจอทั้ง165วรรค
ครับผม
2บ้างวรรค4บ้าง
ครับผม
นะแล้วถ้าคุณแพ้ประชามติการต่อสู้ประชาชนยับเยินเลยเสียหาย
ครับ ครับผม
ถูกไหมคะเพราะว่า
ครับผม
เขาก็จะอ้างอีกบอกว่าในประชามติคุณแพ้
ครับผม
ประชามติคุณแพ้เพราะฉะนั้นคุณแก้รัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้เลยสักมาตราเขาจะพูดอย่างนี้เลยก็ได้
อืม ครับผม
การต่อสู้ประชาชนเสียหายประชามติก็มีรายมาตราก็มีหลุมทั้ง3ทางมีหลุมหมด
มีหลุมหมด
มีหลุมมีขวากหนามหมดแต่ว่าทางไหนที่ยึดหลักการที่ถูกต้อง ทางไหนที่พวกคุณ
ครับผม
มันจะไม่เสียหายไม่มีขนาดศาลรัฐธรรมนูญยังยอมเลยเสียหายเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะต้องเจ็บทั้ง3ทาง
ครับผม
แต่ทางไหนที่รักษาหลักการและ
ครับผม และ
เสียหายน้อยที่สุด
สามารถตอบประชาชนได้ด้วย
ต่อประชาชนได้ก็ขอให้ทางรัฐสภาเลือกทางนั้นก็แล้วกัน
ครับผมอาจารย์ครับเวลาของทางรายการวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วครับท่านผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยในวันนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมพีระลิ้มเจริญและอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่ามกลางสิ่งบำรา ความหวานปรนเปรอหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบม ความขื่นขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงชานที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเร็วร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรม ไม่ชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย